Suzuki Ciaz นะครับมีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ แล้วก็ รีโมทกดใช้งานไม่ได้นะครับ แต่เช็คแล้วกุญแจไม่เสียนะครับเดี๋ยวผมทดสอบไปดูนะครับ เสียบกุญแจบิด on สังเกตนะครับ บนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะมีไฟรูปดอกกุญแจหรือไฟอิมโมกระพริบ ถ้าไฟรูปกุญแจกระพริบแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวไม่ทำงานนะครับ central lock ก็ไม่ทำงานนะครับ แต่กระจกใช้ได้ปกตินะครับ ไฟฉุกเฉินก็เปิดแล้วก็ไม่ทำงานนะครับ รถไม่มีอาการตอบสนองนะครับ เดี๋ยวผม ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ รื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับ มีโค้ดสีแดงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะมีกล่องควบคุมในรถเสียนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ immo นะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิม ไม่มีโค้ดที่มีปัญหาแล้วนะครับ รีโมทก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิด ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจ บิด on นะครับ ไฟรูปดอกกุญแจสีเหลืองนะครับ ก็ดับลงสตาร์ทได้เลยครับ ติดนะครับ แล้วทดสอบไฟเลี้ยวนะครับ ขวา ซ้ายใช้งานได้นะครับ เปิดไฟหน้า ปุ่ม central lock นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Suzuki Ciaz นะครับ รถมีอาการรวนๆนะครับ รีโมทกดไม่ได้ ไฟผ่าหมากเปิดไม่ติดนะครับ บิดกุญแจ ไฟรูปกุญแจสีเหลืองกระพริบสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ รับแก้ระบบอิมโมรถ Suzuki ทุกรุ่นนะครับ